หนอนแมลงวันลายหนอนดำหรือระยะก่อนเขาดักแด้ หนอน1 กิโล จะได้หลายส่ำใดสิมีหนอนจักโต เดี๋ยวเราไปหาคำตอบนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับตามฮอยเกษตรครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาคำตอบ เกี่ยวกับหนอนแมลงวันลายระยะ ก่อนเขาดักแด้หรือกำลังจะเขาดักแด้หนอนดำนี่1 กิโลมันสิน้อยหลายส่ำใดแล้วก็สิได้หนอนจักโต ตัวนี้ก็เป็นหนอนดำที่เราได้ ร่อน แยก หนอนออกจากเศษอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นการแยกหนอนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สิพาพี่น้องมาสั่งเบิ่งว่า มันสิได้ หลายส่ำใดสำหรับหนอน1 กิโลอุปกรณ์ที่เราใส่มื้อนี้ก็มี ตาชั่งดิจิตอลเนาะตาชั่งดิจิตอลแล้วก็ภาชนะสำหรับ สั่งใส่หนอนสั่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันสิได้หน่อยหลายส่ำใดซึ่ง หนอนดำ ที่เราได้เตรียมไว้ชุดนี้เนาะเราก็ สำหรับ เตรียมนำเข้าโรงบินเพื่อผลิตไข่ เป็นไข่หนอนนำไปเพาะไปฟัก สำหรับ ผลิตไข่หนอนกระจายสู่พี่น้องที่สั่งไว้เนาะแล้วก็เฮาก็ส่วนหนึ่งเฮาก็นำมาฟัก สำหรับเอาไปผลิตหนอนเลี้ยงไก่ระยะขนาดของตัวหนอน นี่ก็เป็นหนอนดำที่ได้จากการเลี้ยง โดยใส่เศษอาหารซึ่งเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งไปแล้วสำหรับคลิปก่อนการ ใส่เศษอาหารในการเลี้ยงหนอน ขนาดของตัวหนอน ก็ถือว่าก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะ ขนาดของตัวหนอนส่ำใด ถ้าเทียบกับ หลอดดูดน้ำ หลอดดูดน้ำเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ ขนาดใหญ่ส่ำใด ก็ประมาณหลอดดูดน้ำหรือ ตัวหน่อยก็หลอดน้อยหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะ นี่คือขนาดของตัวหนอนที่เราคัดเขาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สำหรับขยาย หนอนต่อไป 1 กิโลเฮาอยากรู้ว่าหนอนมีจักโต เฮาก็สุ่ม สั่ง อันสิไปสั่ง1 กิโลแล้วมานับเลยมันคือสิใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็ใช้วิธี สั่งหนอน1 กรัม สิได้หนอนจักโต เฮาสั่งเรียบร้อยแล้วก็ได้หนอนอยู่1 2 3 4ได้หนอนอยู่8 โต ในจำนวน1 กรัมนี่ ใน1 กรัมนี่ได้หนอนจำนวน8 โต1 กิโล มันจะกรัมล่ะก็คือ 1,000 กรัม แสดงว่า หนอนดำระยะโตกลางๆบ่น้อยบ่ใหญ่นี่ก็1 กิโลสิได้หนอน 8,000 โดยประมาณเนาะ 8,000 โต นี่ก็ เฮาได้คำตอบแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เฮาเป็นเอานำมา นำเสนอสู่พี่น้องเนาะเอาเก็บข้อมูลว่า หนอนจำนวน1 กิโลนี่มันได้น้อยได้หลายส่ำใด ส่วนราคาก็ พี่น้องอยากได้ไปขยายพันธุ์เอาไปเขาโรงบิน บ่ต้องไปเสียเวลา ในการเลี้ยงหนอน ก็สามารถเอาไป เขาโรงบินอีกบ่กี่มื้อก็เป็นแมลงบินแล้วก็ไข่สามารถเก็บไข่ได้ ก็พี่น้องก็ สนใจก็ทักไลน์หรือ add ไลน์หรือโทรได้ที่เบอร์ 0648028763 หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือ สอบถามมาไว้ใต้คลิป สอบถามกันได้เนาะพี่น้องหรือ inbox มาทางเพจก็ได้ เพราะว่าจะเป็นหนอนดำหรือไข่แมลงวันลายพี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้หรือมีปัญหาในการเลี้ยงหนอน ก็สอบถามกันได้เนาะเพราะว่าที่ บ่จำเป็นต้องซื้อนำเฮาก็ได้ดอกถ้าพี่น้อง มีปัญหาใน การเลี้ยงหนอนระยะ ต่างๆในระหว่างการเลี้ยงก็สามารถสอบถามหรือพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงหนอนได้ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเฮาก็สิมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตสู่พี่น้องอยู่ประจำสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ